กรรมการบริษัทหรือ Board of Director นะครับชื่อก็บอกนะครับเป็นคนที่ direct ทิศทางของบริษัทนะครับเรื่องของ ESG เนี่ยเรื่องความยั่งยืนเนี่ยเป็นทางเลือกและก็เป็นทางรอดของบริษัทด้วยนะครับถ้าไม่ได้ address ในเรื่องนี้เนี่ยก็มีความเสี่ยงนะครับที่บริษัทเนี่ยจะไม่สามารถดำเนินธุรกิจได้ในระยะยาวนะครับเพราะฉะนั้นกรรมการเนี่ยควรที่จะใส่ใจในเรื่องนี้เพราะเป็นการที่ทำให้บริษัทเนี่ยอยู่รอดในระยะยาวแล้วก็เป็นทางเลือกที่สามารถมีธุรกิจใหม่ๆที่จะทำให้บริษัทเนี่ยได้รับโอกาสในระยะยาวด้วยนะครับ แน่นอนว่าเรื่อง Tone from the top นะครับหรือเรื่องของการ buy in นะครับแล้วก็บทบาทของกรรมการและผู้บริหารเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญแต่เรื่องของ ESG เนี่ยสิ่งสำคัญคือเป็นเรื่องของทุกคนในองค์กรนะครับความท้าทายคือทำอย่างไรให้คนทั้งองค์กรเนี่ยเห็นเป้าหมายเดียวกันแล้วก็ร่วมคิดนะครับแล้วก็ร่วมทำในประเด็นต่างๆของ ESG ที่บริษัทเลือกที่จะทำ ในส่วนของรุ่นศูนย์เนี่ยสำคัญมากนะครับเพราะเราก็อยากให้มีหลักสูตรนะครับที่เป็น Tone from the top ในระดับกรรมการเพื่อจะได้ให้บริษัทต่างๆนะครับร่วมกันขับเคลื่อนเรื่อง ESG ใน Ecosystem ของตลาดทุนไทยนะครับแล้วก็บทบาทของกรรมการที่สำคัญที่จะขับเคลื่อน ESG ในเรื่องนี้จะตั้งเป้าอย่างไรในการไกด์ฝ่ายบริหารให้ดำเนินการเรื่อง ESG อย่างไรจะวัดผลอย่างไรนะครับซึ่งก็จะช่วยให้กรรมการทำหน้าที่ในการผลักดันเรื่อง ESG ได้ดีขึ้น